แซ่บเด้อกินต้มปลา
เด้อพี่น้องแฟนครับสมองสวัสดิ์ครับกินข้าวสวยน้ำกัน
ชิมก่อน แล้วไหนหัวว่าแซ่บ น้ำมันแม่นลงไป
สองตัวครับพ่อได้อยู่ได้กิน
มาเด้อพี่น้อง
ต้มปลา
แซ่บ
เจียวบีปลานิ่นขมๆพี่น้องนี่ว่ามันสุดเท่านั้นน่ะทั้งแซ่บ สวัสดีครับไปรุ่นอีสานบ้านน้อยครับ เที่ยงนี้มื้อนี้ไปรุ่นสิมายิงเอาปลา ว่าสิเอาปลาที่เป็นปลานิ่นจะโตสองโตไปต้มซั่นเด้ แต่ว่าสิได้กินหรือบ่ได้กินแต่ว่าปลามันสิขึ้นเนี่ยบ่ช่วงเที่ยงๆนี่ สิว่านหัวอาหารลงไปมันกินแล้วก็ เรียกเอาหาเที่ยดิตัวใหญ่ๆเป่งๆจักโตสองโตพอได้ต้ม เดี๋ยวจะได้ไปรุ่นจอบมันก็เด้อพี่น้องหาเที่ยมัน บ่ขึ้นหัวไง กำลังขึ้นปลากำลังขึ้นหัว ถือบ่เนาะบัดนี้เนาะ ถือบ่เนาะบ่ถือเด้อมีตู้ เห็นแต่ไฟจวดจวด เห็นแต่ไฟจวดจวด บ่ถือเขา บ่ถือบ่ถือเอาไหมเอาไหม โอ้ยเสียดายเว้ย ถือพี่ติ ถือไม่ตู้ถือถือ
แม่ตู้เปิดว่าท่านพี่น้อง
ถือถือ
บ่ให้ไปรุ่นบ่ให้ติงแห้ง
ถือถือ ถือถือท้องถือ
ตอนนี้มันเอาแตนอนอยู่บ่เปิดว่าท่านแต่
มันไปเกี่ยวไหมบ่เนาะบัดนี้เนาะ
พูนไกลๆพุ่น
นี่นี่มาแล้วท้องมาแล้ว
โอ้โอ้ ใหญ่อยู่
นี่ เอาละหนึ่งตัวหนึ่งเตรียมเลยพี่น้อง
หมกดอกคือเรา
เอาแบบนี้ครับเอา ไว้กัน
ในตัวหนึ่งอ่ะพี่น้องในตัวละ
ไปดังไฟรัดเลยเท่าบ่นี่
ติงแห้งบ่ได้
ไปดังไฟเลยไปมันถอดทางนี้บ่ได้มันต้องแก้เสียก เดี๋ยวแก้เสียกกันนี่ตัว โอ้ ตัวงามพี่น้องเอ้ย
มันบ่เฮ็ดเอาวิธีนี้ก็บ่ได้เห็นบ่
แม่นมันไม่กินเบ็ดเลยเหรอมันจะกินแต่หัวอาหาร ไปเอาสิเท่าเจ้าไปดังไฟรัดเลยไป เดี๋ยวไปยิงแค่เอาไข่แค่ตัวสองตัวกันเด้อ
เอากัน มันแล้วล่ะพี่น้องได้ตัวหนึงแล้ว
ยังกี่ไรต้มน้อยๆซีๆใครตัวสอง
เดี๋ยวไปดำไฟถาไปรุ่นกันเด้อพี่น้อง คันบ่
ทางตัวมันสิได้ตัว
คันบ่กินเบ็ดคันบ่เอาวิธีนี้คันเอาวิธีนี้มันก็จังขึ้นมากินเหยื่อจ้ะ ได้ตัวหนึงแล้ว แล้วพี่น้องไม่ตู่พาไปอัน หาไปอยุรุ่นคือ สิได้ตื้มกันอีกจักตัวบ่ เอานั่นเดี๋ยวเรามาเราได้บ่ <laughs> ไปเราว่าจะไปเอิ้นอยู่
ได้สองตัว
ฮะ
ได้อยู่พอได้ตบอยู่
ใส่ได้อะ
สองตัวพร้อมงามนี่ล่ะไปเดี๋ยวไปเทใส่กระมังให้พี่น้องเฮาไปเบิ่ง
ไปข่อยล้างอันโอ้ข่อยอันข้างหมอไว้แล้วเด้
โอ้ฝีมืออยู่ เจ้ วานอยู่ว่าท่านข้างไป
ไป อาวุธเล่าพี่น้อง
ต้มพอได้ต้ม
ก็ได้ดูได้กิน
เอาขึ้นไปเถอะ ผลงานพี่น้องสองตัวงามเป่งๆสำนีกับพ่อต้มอยู่ดอกมาหลายคนเนาะ
ว่าแม่นปลานิลรุ่นนี้มันสิบ่ใหญ่มันใหญ่อยู่เนาะปลานิลรุ่น
ใหญ่ตัวมาตะหน้าหน่อยมันได้นี่ ปลาสิไดี2 ปีต่อ 2ปี
นั่นน่ะรุ่นนั่นล่ะที่อันเฮาเอา
อย่ามาปล่อย
สาหน้าหน่อยล่ะ
เอาไม่ตัวไปคั่ว เอาน้ำเดียวแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
ไปกัน
มา
กาตะไคร้ลงไป
ตะไคร้จ้ะแต่สิบ่ใส่หมดดอก มันหลาย
ใส่เนี่ยพ่อปลาไปก็ดีดอกเนาะค่ะ
แม่น
บักสมบักขามเปียกเขายังบ่
ยัง
เออ ถ้านี่แม่นไฟเห็นหยังบุคคลทวนอยู่บ่มัน
อ๋อ
บ่ทันสวัสดี
สวัสดีจ้า
เอาโอ้ย
แม่น้องไปจ้า
แม่น้องไอ้ก็บ่ทันสวัสดี
มันคือมียี่ตัวโอ้ยลืมหวัดดีต่อไปเลยเตี้ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
จ้าแม่ตู่
อ๋อ
ม่อนแม่น้องไอ้
กับว่าท่านสวัสดีเด้
เออบ่เป็นหยังดอก
จ้าสวัสดีจ้า
ขามสิล้นเด้เฒ่าบ่เป็นหยังดอก
อันนี้ปลูกประขามของแม่อันกายจ้าขอบคุณเด้อจ้าแม่กายอยู่เมืองเลยอยู่เชียงคาน
โอ้ ยาน้องไผยาน้องไผ
แม่น เอิ้นง่ายๆคือว่ายาหนองไผ่
ยาน้องไผ น้ำดีๆบ่ต้องห่วงดอกพี่น้องโอ้ยไปยิงปลากัน
แต่ตำหนิเนาะไปดุน
ว่าเดียวจัก3ตัวอยู่ดอกโอ้ยคุ้มไป
แถมอีกจักหน่อยยันบ่สม
แถมรถเถา สีสมๆน้อยๆองๆจังหน่อยไข่ตัว
เออเอาปลาลง
น้ำเดือดแล้วพี่น้อง
น้ำร้อนๆมันจังบ่เข้า
ตำลา
แม่น
เอาละมีตัว โอ้ ตัวงามเป่งๆว่าสิ
เฮ้ยข่อยคือบ่
เอาจัก3ตัวอยู่ดอก เมื่อเทียนี่ก็พอ สนุกอิ่มๆจักเทียเนี่ยสิเด้ตัวงี้ๆงามๆมึงสิ
พริกทอดจ้ะ
ไม่ยัง เสียงไม่ตูเอิ้น
แม่ตู้เอิ้นไปหยังบ่พี่น้อง
ชื่อรส
ชูรสจ้ะ
ผงแสบผงนัว ผงนี่คือผงเกลือง่ายๆเนี่ยพี่น้อง
เกลือจ้ะ ต้มปลาต้องใส่เกลือ
มันยังนัวมันยังลงตัวบ่ที
จ้ะ น้ำปลาจักหน่อย
หดลวงๆแล้ว เดี๋ยวมากินข้าวสวยเหมือนกันเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหมองสุบอนล่ะครับ
ใส่หอมแล้วพี่น้อง
มีผักหอมเปรย์หรือผักหอมเลื่อยแล้วก็ผักซี่กิน ต้นหอมแน่เล็กน้อยโอ้ยหอมห่วยพี่น้องเอ้ย เสียงพ่อใหญ่กำลังมาพอดี แม่บ่มานำตัว คือยินแต่พอ เอาแม่น้องไฟซิมเบิ่งจางเข้ม
เกลืออีกจักหน่อยพี่น้อง
ทางผุนอสมกำลังจัดสถานที่กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาครับ แม่บ่มานำอยู่พอ เด้อ
เฮ็ดแจ่วบัดนี้
เออเจียวข้าวเดียว เดี๋ยวราดตักเลยพี่น้อง
น้ำแดงองตรง
โอ้หอมห่วยๆหอมผักซีกิน ตักสองถ้วย นี่ ปลานิ่นเป่งๆงามๆ
น้ำแดงองตรง
หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อผู้ท่านได้กินข้าวสวย ข้าวแลงข้าวง่ายก็ดีแซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้ ต้มปลานิล มาพี่น้องมากินข้าว เป็นได้ไหมตัว
แซ่บ
จางเข้มบ่
เด้อจ้ะ
แซ่บเด้อ
กินต้ม
เด้อพี่น้องแฟนครับสมองสุวรรณครับกินข้าวสวยน้ำกัน
นั่นแหละแซ่บ
หลายผู้หลายคนนะครับ
แซ่บ
เป็นได้ไหมตัว
แซ่บแซ่บตัว
แซ่บคักจ้ะ
แม่นอัน
บ่ได้กินโดนแล้ว บ่หยังดอก
ต้มปลานิลเนี่ยเนาะ
ป้าทีมงานเปลี่ยนอาหารกินแตะกบแตะเขียดอะไรโอ้ยอยากกินหมีตัวอยากกินต้มปลาไม่เถ่าพอสัน ไปบ้านหัวอาหารมาได้คือยังเป็นแต่ต้มแซ่บเทียบนะ ก็เลยจัดมันมาได้
น้ำมันแม่น้องไผ่
สองตัวครับพอได้อยู่ได้กิน
มาเด้อพี่น้อง
ต้มปลา
แซ่บ
เจียวบีปลานิ่นขมๆพี่น้องนี่ว่ามันสุดเท่านั้นน่ะทั้งแซ่บ
มาตัวนั้นมาแบ่งเบิ่ง
แบ่งหยัง
แจ่ว
โอ้ยถึง
โอ้หิวข้าว หอมผักซี่กินหอมผักหอมเปรย์ใส่ต้มปลานึกว่ามันสิคักจังเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ยกินของกันเด้อ สดร้อนๆนี่มันว่าลองข้อดีพอเด้อ เอาไม่ตัว นอกก่อนนี่นะเฮา
อันนี้ผักสดๆอยู่กัน สวนของพ่อใหญ่
วันไม่จากรถสดจากสวนตัวที
แม่น อันปลอดสาร
หมู่พอปลูกไว้แต่ว่าบ่เป็นซั่นล่ะ
ปลอดสารพิษ
นี่ละผู้ปลูกผักให้กินพี่น้อง
บ่ได้ฉีดยา
แบ่งตำหุ่งมาให้พอ
แบ่ง
ขอยานมันห่อนรถท่านพ่อขอท่านเอา
น้ำจังแซ่บ
โอ้แน่นอนดีตัวนี้ บีปลานิ่น
ประตูน้ำมานำแหน่ประตู
โอ้เขาท่าอยู่แซ่บดี
แซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บน้ำ
บางเที่ยได้
แจ่วก็แซ่บ
กบมาหนึ่งแหน่มาปิ้งแหน่มาป่นแหน่ ก็บ่เห็นได้ถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งปานใดเพราะว่า หาไว้ทั้งย่างไว้นำละ
ย่างไว้แล้ว
ว่าแม่น ช่วงมันมีเฮาก็หาไว้ก่อน จักหน่อยก็ ขอปลาหน้าน้ำแล้วก็จักไปทางใดแหน่นกกินแหน่
มันลงไปน้ำน้ำเรื่อยๆ
คันเราบ่หา นกมันก็กินหมดน่ะ นกมันหลายหลาย แม่ไล่นกไว้ ยามกลางวัน มันมาลง
มันกินปลาซิวใครได้บ่ติ
มื้อนี้น้าน้อยนกมาเต็ม
มันกินอันเขียดกิน กบนี่ล่ะ
ถ้ามันกินปลามันก็ได้กินนั่นกบนี่ที่เตีย
ปลา
มันมาเป็นมื้อนก
คันเราบ่ฟ้าวหามันก็บ่ทันมัน
ยิ่งปลามื้อนี้มันเป็นพายุเข้าด้วยดอกเนาะ อึมครึมอึมครึมอยู่
มื้อเช้าก็ว่ามันสิตกแรงใครอยู่มันตกส่ำนั้นเนาะ แห้งมาเต็มที่
มันสิหนาวมันสิฝน
นอนตรงนอนทาก็บ่ฝันบ่ได้เลขจักเที่ยพี่น้องเอ้ย มันฝันให้เลขดีๆก็สิบอกอยู่นั่นล่ะ ผู้มักเสี่ยงโชค บ่ฝันจักเที่ย
นอนดีคักว่าติ <laughs>
นอนนามันดีเดะเนาะ มันโล่ง เย็นดี
หน้านี้บรรยากาศดีแล้วพี่น้อง
มันจุ ได้ถึงบ่หลับปลา
นอนนาเออ
ได้มั้ง
สัญญาอยู่
เอ้า เตียงเรา
บางคน
เปียกหมดเราเลยสิบ่ได้เฮ็ดนั่นติน้องมนต์
คือบุบอยู่เนี่ย
เตียงเราก็บ่มี น้ำท่วมเตียง
น้ำหลาย
เที่ยงดำ
ต้มปลานิลแซ่บคักมาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนน่ะ โดนๆยายกินแซ่บเลยเนาะปลานิล
ว่ามันคักขึ้นแล้ว เจ้าผมได้ใจอยู่เด้อ
ฮะ เอาขอบคุณบ่
ผมวนไป มั่งไม่เท่า
ไม่ทันละ
ต้องกล้าครับ
กึมกึมกึมอยู่จัง หมูเจ้าของบึนบึนอยู่พี่น้องเอ้ยเฝ้าน้ำมัน
ตายน้ำฝน
เฝ้าน้ำฝนของเจ้าดัว ไม่อยากถูกพี่น้องเอ้ย ครับ ผมวนไปมากเลย
สดน้ำมันแซ่บแม่ฮ้อนๆจ้า
ข่อยสดต้นห่อนกับพ่อสดอยู่เดียว <laughs>
หัวมัน
หมักหอมเลย
เอาออกด้วยกัน
หอมลง นี่เลยก็ขอบคุณแฟนคลับสมองทุกบ้านนะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ เที่ยงนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีจ้า
ที่มีความสุขพี่น้อง
กินข้าวแล้วก็ต่างคนต่างซอยกันครับผู้นั้นผู้นี้
ช่วยพี่น้อง
ต่างซอยล้างซ้ำซอยกัน ในตู้ก็มีอันหนึงเฮ็ดแม่น้องไผก็มีแนวหนึงเฮ็ด
ไปใส่หยับแล้ว
ว้าวตัวเพิ่นใส่เงียบ เอาไปใส่เงียบไว้
เปล่ายันท่าน
แม่น้องไผเป็นคนล้างถ้วย เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ตู้พี่น้อง โอ้ยเฮ็ดหยังล่ะแม่ตู้มันนำเอาบ่อยากให้พี่น้องจ้า
<laughs> ขออันทาน มันบ่มีทานแต่ก็ได้มันทานอยู่โดนพืชแหมวัยรุ่น
โอ้
เคาะเฮ็ดหยังว่าติ
ข้อยยังไม่ตัวว่าสิว่าได้ละ
ไอ้ตู้ที่อันอุ่นนั่น
อุ่นย่างกบ
แม่น
โอ้กบย่างโอ้ยย่างกบเนี่ยถือเดียวละถือเดียวอยู่
อบย่าง ก็เว้ากลับกันก็บ่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยังอันเดียวกันลงตัวคือเก่า อัน
ย่างให้มันแหมมันบ่แดดปานใด
หามาแล้วก็มาย่างไว้ บรรยากาศมันเฮามันมืดเนี่ยพายุเข้าพี่น้อง
ย่างไว้ถ้าป่นถ้าหยังจั่งซี้ล่ะคันมีข้าวปุ้นข้าวหยังก็ถ้าแจงใส่
ไม่ โอ้ ผลงานเมตู้ยามเงียบพี่น้องเอ้ยหมันถือว่าหมันเด้อันนี้ส่วนหนึ่งของเมตู้กับพอยรุ่นครับ ที่ไปหามาไว้ถ้าอยู่ที่กิน ก็นั่นก็เก็บไว้มา ย่างไว้ กับป่นไปแก้ว
ก็
เทน้ำยากับปุ่น
เอาไปพี่ให้น้องกินนำผู้ละหีบผู้ละหยังไปจั่งซี้ล่ะวัยรุ่น
แม่นแต่ว่าแม่นของไผกับหมานพ่อแม่นของไผพี่น้องเอ้ย เอาไว้ส่ำนี้ละนี่ละก็เฮ็ด
พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะปิ้งไว้จั่งซี้ล่ะ
ถ่ายทอดถ่ายทำให้พี่น้องเนี่ยเฮาได้เบิ่งช่วงบรรยากาศ
พี่น้อง มันก็บ่ตัวใหญ่ดอกแต่ว่าอั่นคันเราบ่หาห่าลางเที่ยนกมันก็มาหลายจั่งซี้แหม
เฮาก็
แม่นก็
เอามาก่อนนกซะเถอะว่าติ
แม่นอั่นเทิงอั่น
พอดีเลี้ยงชีพ
แม่นแม่นใส่มันก็พอได้อยู่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นาเจ้าของนี่ล่ะ
เอาปุ่นเสียงรถวุ่นๆอยู่เมตู้เอ้ย